เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องสวัสดีด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมยุโรป ฟอร์ ทู นะครับกับรายการ K ซี ไน Game Learning นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอ่าที่มีเรื่องนะครับนิดนึงนะเป็นเกมของรัสเซียนะฮะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราไปดูโฆษณากันดีกว่าทุยโอเคเรามาเริ่มในเรื่องแรกนะครับมาภาพมันจะภาพ
Первая мировая война.
ภาพแอบ กระตุกอยู่เอ้ยไม่กระตุก
Пир смерти и торжество отчаяния.
ตอนแรกที่ผมเปิดเข้ามามันกระตุกเออนี่ไงมีกระตุกนิดนึง
десять миллионов погибших солдат,
เป็นเกมอ่าของรัสเซียนะครับก็จะมี
восемнадцать миллионов раненых и несчетное количество разрушенных жизней.
ภาษารัสเซียนะฮะ
В голове неустанно крутится лишь один вопрос.
เสียงไมค์ผมอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ไมค์มันพังเนาะอาจจะต้องใช้ไมค์หูฟัง
Почему?
ไปสักพักนะครับ
Это должна быть первая и великая победа русской армии.
มีเสียงพากย์ภาษา
Дмитрий, ты согласен со мной?
รัสเซียด้วยนะ
Да, Петр Андреевич, и все же, почему мы должны сражаться в этой войне?
ใครที่ฟังภาษา รัสเซียไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ มันจะมี ซับอังกฤษให้อยู่
Почему? За царя! За отечество!
ดูนะดูหน้าตัวเอกเรามันเหมือน
Я знал, что услышу подобные слова,
<laughs> มันดูล่อง
но в глубине души звучали вещи,
ลอยยังไงไม่รู้ปะ ฮะ
в которых я боюсь признаться даже самому себе. Но ведь именно этот царь послал нас умирать.
เนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องใครที่ชอบเกมเนื้อเรื่องก็เล่นเกมนี้ได้นะผมว่าค่อนข้างที่จะสนุกนะครับมาอู้จีเอ่อตรงนี้ก็คือให้เราไปตรงจุดแดงตรงนู้นโอเคฝ่าศัตรูกันเหรอเฮ้ยอืมเกมนี้มันจะ control ยากนิดนึงนะครับใครที่ชอบออกแนวแบบ control เกมแนว control ยากๆนี่ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดนะครับต้องบอกอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมจะผมจะไปฝั่งนู้นเลยกันวิ่งเลยจ้าวิ่งเลยจ้าต้องรู้หลบไปหลีหลบไปอกไก่เฮ้ยอืมโอเคน่าจะจอดโอ้สุดจบแล้วเหรออุ้ยอืมไม่ล้มเหรอเอาตัวใกล้ๆก่อนโอ้ยมันโดนลบมันโดนลบเดี๋ยวเดี๋ยว reload reload อืมโอเคเม็ดเดียวจอสเม็ดเดียวจอสตัวไกลนี่ไอ้ตัวไกลนี่มันยิงยากจังเว้ยฮะอืมไม่เดี๋ยว reload ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอเล็งดีๆหน่อยโอเคล้มไปแล้วตายตายไปแล้วอือโอ้บทจะแม่นก็แม่นเชื่ออะไรปะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มีตัวหนึ่ง chapter นี้ผมเล่นไปแล้วนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะเออเสียนะต้องบอกอย่างงี้เอออะ เหี้ย เกมนี้ไม่ได้เล่นง่ายนะครับคุณผู้ชม ต้องลองโหลดมาเล่นนะจะจะรู้เลยว่ามันยากมากนะครับ อืม มันจะดูดูดู คือ ไอ้พวกบอทเนี่ยมันจะเก่งมากนะครับ แล้วบางทีมันก็ยิงไม่ตายเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอมตะหรือว่าผม <laughs> ผมยิงไม่เคยโดน เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบหน่อยแล้วก็ขอจัดการพวกนี้ก่อน อืมโอเคบทจะแม่นก็แม่นอะไรครับเนี่ย บทจะแม่นก็แม่นอ่ะเห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวอืมเม็ดเดียว เม็ดเดียวจอด บางทีก็ยิงไม่โดนใกล้ขนาดนี้ ใกล้ขนาดนี้บางทีก็ยิงไม่โดน เก็บปืนวิ่งก่อน อย่าอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ได้เด็ก ไม่ได้เด็ก อืมอุ้ย อืม อืม โอ้ยโดนโดนว่ะโดนแล้วก็นอนไปแล้วนอนไปแล้วโอเค เพิ่มเลือดก่อน เราสามารถเพิ่มเลือดได้ครั้งหนึ่งอุ้ย เชี่ย ใครยิงมาวะ อุ้ยเชี่ยยิงมาแต่ไกลเลย เฮ้ยเฮ้ยอืมโผล่มาโผล่มาอย่างตกกระจาย ต้องให้มันขึ้นสีแดงก่อนถึงจะ ยิงได้แม่น กูขึ้นแดงมาสองวันแล้ว โอเคเดี๋ยวขอเล็งแบบ นิ่งๆเลย นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยไม่โดนไปแล้ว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 ปืน ไหนวะใครยิงมาวะ อืม อืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตายตายจะตาย อืม แง้มแล้วยิง แง้มแล้วยิง แง้มแล้วยิงแง้มแล้วยิงโอเคนอนมาละ ต้องค่อยๆไปนะครับคุณผู้ชม อย่าใจร้อนนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูติด กูติดอะไรมามา โผล่มาแล้วยิงเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกอะ สโคปแล้วยิงโอเคตาย วิ่งแล้วจ้ามุมเดิมเลยจ้าไอ้เหี้ยอย่ายิงกู อืม บางตัวก็ ยิงตาย ยิงตายง่ายเกินบางตัวกูเล็งเป็นชาติเห็นไหม มันจะตายมันก็ตายง่ายๆโอเค อุ้ยเดี๋ยวเยอะๆไปมุมเดิมครับคุณผู้ชม มุมเดิมเท่านั้นที่เราจะรอด นี่ เฮ้ยใครยิง มีใครลอยหลังหรือเปล่า โอเค อืม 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 โดนสักเม็ดสิวะ เหี้ยไม่โดนต้องออกไปเยอะกว่านี้ อืม ตายยัง ตายยัง ยังไม่ตายเลยเอ้ย เดี๋ยวเหมือนเหมือนจะมีตัวเข้ามา นี่ไง ว่าแล้ว กูว่า กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เอาเหี้ย ใกล้ขนาดนี้ กูยิงไม่โดน กูยิงไม่โดน อืม โอเค วิ่ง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 อย่า อย่า อย่า เฮ้ย อืม มุมเดิมเลย เฮ้ย นี่ไง โอเคไหม ไปไปนะ โผล่ไปตรงนี้ก็จะมีอีก โผล่ไปตรงนี้ก็จะมีอีกเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง ขาประจำ ขาประจำ ยิโรบัต ยิโรบัตโด ยิโรบัต นี่ไง เข้าเป้าเอาทุกเม็ด แล้วก็โดดชึบนี่ สเต็ปโคตรเทอร์วะครับ อืม ยิงผ่านก้อนหินไม่ได้เหรอ ยิงผ่านก้อนหินไม่ได้เหรอ อืม หมดแม็ก เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ตาตาย มาไกลขนาดนี้ เราจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้ อืม อืม โอเค โอเค รอด เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีอีก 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 เฮ้ย นี่ไง อืม ผมยังไม่อยากตาย อ่ะ อ้าว จบแล้ว หมดแล้ว โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ใครยิงวะ เหี้ย อย่ายิงตอนนี้ ยิง โอเค คุณผู้ชม ผมมาถึงแล้ว นี่คือที่ที่เราต้องมาสกบัม เรียบร้อย โยน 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 โยนรัวๆ
Битва с Полупёй закончена.
เข้าสู่เนื้อเรื่อง
Ее результаты были удручающими.
เอา กระตุก
Русским войскам удалось взять город. Какой ценой? двадцать седьмая дивизия была вынуждена отступить, потеряв больше шести тысяч солдат, оставляя остальную армию с величайшим чувством позора.
กระตุก กระตุกชิบหาย
Почему? Почему смерть забирала каждого из них, не спрашивая?
เอากระตุกต่อ ไป กูข้ามแม่งเลย พี่นั่น นั่นมัน โอเค โอ้ chapter ที่สองนี้เราได้ถือปืนกลนะครับผู้ชม ยอดไปเลย แต่ว่านะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบเกมนี้นะ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้ว part สองจะมาอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า อ่า วันนี้มันมืดมากแล้วนะครับ แล้วก็ผมอัดแบบว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีคลิปจะลงนะ อ่า คืนนี้ใช้เสียงเยอะไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วคลิปใหม่จะมานะ คลิปนี้อาจจะพูดไม่รู้ค่อย ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าดึกแล้วนะ ตอนนี้น่าจะเที่ยงคืน จะตีหนึ่งแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าอยากให้ part สองมาเร็วๆนะครับ อะไรอย่างนี้นะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย